สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อาร์เตต้าไม่แปลกใจกับฟอร์มแรงลิเวอร์พูลชี้ชล็อตรับช่วงต่อทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลดูเหมือนจะไม่ค่อยประทับใจกับผลงานอันยอดเยี่ยมของอาร์เน ชล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเท่าไหร่นัก โดยอาร์เตต้าได้พูดถึงผลงานของชล็อตกับลิเวอร์พูลในเชิงลดทอนความสำคัญลิเวอร์พูลมีคิวบุกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมในวันอาทิตย์นี้แม้ว่าอาร์เซนอลจะไม่ได้อยู่ในสภาพทีมที่ดีที่สุด เนื่องจากมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนรวมถึงการติดโทษแบนของวิลเลียมซาลิบาทำให้พวกเขาเป็นรองในบ้านตัวเองขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็คงหวังที่จะบุกมาคว้าชัยชนะในเกมสำคัญนัดนี้เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไปลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้ชนะ 11 จาก 12 นัดในทุกรายการและนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก อยู่ในขณะนี้นี่ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับช่วงเวลาไม่กี่เดือนแรกของอาร์เน ชล็อตแต่ดูเหมือนว่ามิเกล อาร์เตต้าของอาร์เซนอลจะรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีเพราะชล็อตได้รับมรดกเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วในการแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันศุกร์อาร์เตต้ายอมรับว่าชล็อตมีอิทธิพลต่อลิเวอร์พูล แต่เขาก็เชื่อว่ากุนซือชาวดัตช์ไม่ได้ทำอะไรมากมายที่แอนฟิลด์ใช่เขาทำได้ดีมากพวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีและคุณจะเห็นสิ่งที่เขาใส่เข้าไปในทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วคุณจะเห็นลายนิ้วมือของเขาในทีมนั้นอย่างไรก็ตามอาร์เตต้าก็ย้ำชัดเจนว่าชล็อตได้รับทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่เขาย้ำอีกครั้งหลังจากถูกถามว่าเขาแปลกใจกับการเริ่มต้นฤดูกาลอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลหรือไม่ผมไม่แปลกใจเพราะเห็นได้ชัดว่าทีมที่พวกเขามีโครงสร้างพื้นฐานที่พวกเขามีอยู่แล้ว และผู้เล่นที่พวกเขามีและเพราะเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีจริงๆอาร์เตต้ากล่าวเขาได้รับมรดกเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว และเขาก็กำลังใส่สิ่งที่เป็นของเขาลงไปเพื่อรักษาสิ่งนั้นไว้และพัฒนาไปในทางที่เขาเชื่อว่าถูกต้องเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อคุณดูทีมนั้นคุณจะคิดว่าพวกเขาจะเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์แน่นอนว่าชล็อตได้รับมรดกเป็นทีมที่ดีมากไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนั้นลิเวอร์พูลจบอันดับ 3 ในฤดูกาลที่แล้วและดูเหมือนจะเป็นทีมลุ้นแชมป์ในบางช่วงเวลาแต่ถึงแม้จะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ยังแปลกใจกับการเริ่มต้นฤดูกาลอันยอดเยี่ยมเช่นนี้นี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดที่ ลิเวอร์พูลเคยมีมาในทุกรายการและชล็อตทำได้โดยไม่มีการเสริมทัพนักเตะใหม่แบบจริงจังการเซ็นสัญญาเพียงคนเดียวในช่วงซัมเมอร์คือเฟเดริโก เคียซ่า และเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงเกมเดียว ในเอฟเอคัพเท่านั้นการนำทีมของคนอื่นมาปรับใช้ใหม่แบบนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเราควรจำไว้ว่าอาร์เตต้าไม่ได้พัฒนาอาร์เซนอลเลยในฤดูกาลแรกของเขาในลีกจบอันดับที่ 8 เหมือนที่เคยทำได้มาก่อนหลังจากที่เขาใช้เงิน 100 ล้านปอนด์อาร์เซนอลก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 อีก 150 ล้านปอนด์ทำให้พวกเขาขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ตามด้วย 200 ล้านปอนด์ที่ช่วยให้พวกเขารักษาอันดับนั้นไว้ได้เงินเกือบ 100 ล้านปอนด์ที่อาร์เซ โอนใช้ไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วยังไม่แสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน ดังนั้นจึงรู้สึกว่าเป็นการดูถูกเล็กน้อยที่จะบอกว่าการชนะ 11 จาก 12 นัดของลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะลิเวอร์พูลเก่งอยู่แล้ว การพาทีมก้าวไปข้างหน้า หลังจากใช้เงินเพียง 10 ล้านปอนด์และมีผู้เล่นตัวจริงออกจากทีมมากกว่าเข้ามาถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของอาเน่ ชล็อต คาราเกอร์จุอาเตต้าเล่นละครตบตาเตือนลิเวอร์พูลอย่าหลงกลก่อนบุกเอมิเรต เจมี่คาราเกอร์อดีตปราการหลังตำนานลิเวอร์พูลออกมาส่งเสียงเตือนทีมรัก ให้ระวังกลลวงของอาเซนอลก่อนเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกที่จะบุกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมในวันอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแถมยังทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งทั้งในศึกแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพแต่การบุกไปเยือนอาร์เซนอล ถือเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงแม้ว่าปืนใหญ่ จะเพิ่งพลาดท่าแพ้ในลีกมาหมาดๆแต่พวกเขาก็สามารถกลับมาคว้าชัยชนะในแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จคาราเกอร์ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตนิวว่าเขาได้เห็นรายงานข่าวที่มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาเปิดเผยว่ามีนักเตะหลักหลายคนไม่ได้ลงซ้อมซึ่งคาราเกอร์มองว่าเป็นเพียงกลลวงเพราะเขาเคยเห็นแท็กติกแบบนี้มาแล้วผมเห็นข่าวในสกายสปอร์ตนิววันนี้ตอนที่ผมกำลังเดินทางมา พวกเขาบอกว่ามีนักเตะ 5-6 คนไม่ได้ลงซ้อมแต่ผมไม่หลงกลหรอก คาราเกอร์กล่าวพวกเขาคงแค่ซ้อมอยู่ในยิมแล้วค่อยออกมาตอนที่กล้องไปแล้ว ผมเคยเห็นแบบนี้มาก่อนผมไม่หลงกลหรอกหวังว่าอันสล็อตและทีมลิเวอร์พูลก็คงไม่หลงกลเหมือนกันคาราเกอร์ยังได้วิเคราะห์ถึงความพร้อมของทั้งสองทีม โดยชี้ว่าอาร์เซนอลจะไม่มีวิลเลียมซาลิบาที่ติดโทษแบนส่วนริคาโดคาลาฟิออรีก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าขณะที่อาร์เตต้าออกมาให้สัมภาษณ์แบบคลุมเครือว่าบูคาโยซาก้าและจูเลียนทิมเบอร์ยังไม่แน่ใจว่าจะลงเล่นได้หรือไม่ซึ่งคาราเกอร์ก็เตือนลิเวอร์พูลให้ระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษอาร์เตต้าชอบเล่นเกมจิตวิทยาเขาพยายามทำให้คู่แข่งสับสนแต่ลิเวอร์พูลต้องไม่หลงกล ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ฝั่งลิเวอร์พูลดิโอโกโชต้าจะพลาดลงสนาม เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงอลิสซอนและฮาวิเอลเลียตยังคงไม่พร้อมขณะที่คอนเนอร์แบรดลีย์และเฟเดริโกเคียซ่าก็ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บบริษัทอย่างไรก็ตามคาราเกอร์เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลมีศักยภาพมากพอที่จะบุกไปคว้าชัยชนะที่เอมิเรตสเตเดียมได้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีพวกเขามีความมั่นใจและผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถรับมือกับความกดดันและบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้ บานชู ชล็อตผ่านบททดสอบหินพิชิตใจแข้งหงลั่นต่างจากผีแดงปืนใหญ่จอห์นบาร์นอดีตปีกขวัญใจเดอะคอปออกโรงยกย่องอาเนชล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนปัจจุบันว่าประสบความสำเร็จกับบททดสอบที่ยากที่สุดที่แอนฟิลด์แล้วนั่นคือการเข้ามาแทนที่เยอร์เก้นคล็อปตำนานกุนซือแม้จะเพิ่งคุมทีมไปเพียง 12 นัดก็ตามชล็อตพิสูจน์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วพาลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแพ้เพียงครั้งเดียวสร้างความเชื่อมั่นว่าพวกเขาอาจจะเบียดแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ ลีกในฤดูกาลนี้ บาร์นอดีตปีกทีมชาติอังกฤษซึ่งคว้าแชมป์ลีก2สมัย และ FA คัพ2สมัย ในช่วง 10 ปีกับลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมอดีตกุนซือเฟเยนูร์ดว่า ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของชล็อตคือการทำให้ผู้เล่นเชื่อมั่นในแนวทางของเขา นั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยเฉพาะเมื่อต้องมาแทนที่ผู้จัดการทีมระดับตำนาน เราเห็นแล้วว่ามันยากแค่ไหนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล เวลาผู้จัดการทีมคนใหม่ เข้ามาแฟนๆ และนักเตะก็มักจะเปรียบเทียบกับกุนซือคนก่อนแล้ว พอไม่เป็นไปตามที่คาดหวังมันก็ไม่ work แต่กับชล็อตนักเตะเชื่อในสิ่งที่เขาต้องการ 100% และเขาก็เปลี่ยนแปลงทีมได้ บาร์นชี้ว่าชล็อตสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในแดนกลาง ตอนนี้เรามีเคอร์ติสโจนเล่นกับกราเวนเบิร์ด ในแดนกลาง ซึ่งไม่เคยเป็นตัวเลือกแรกของคล็อปมาก่อนคุณอาจจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ต้องใช้เวลาแต่มันไม่ใช่เลยเราเริ่มต้นได้ดีมาก ผมต้องชมนักเตะและชมคล็อปที่ซื้อนักเตะที่มีบุคลิกที่เหมาะสมอดีตดาวเตะหงแดงยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากการฝึกซ้อมแบบ double session ในช่วง pre-season ของชล็อตผมรู้ว่านักเตะจะทำผลงานได้ดี แต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นได้อย่างสิ้นเชิงและมันได้ผลในเวลาอันรวดเร็วขนาดนี้ผมเห็นการฝึกซ้อมแบบ double session ของชล็อตอย่างใกล้ชิด ในทัวร์ pre-season ที่อเมริกาและการทำงานหนักนั้นก็ได้ผลตอบแทนเพราะนักเตะปรับตัวเข้ากับสไตล์ของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบเขากล่าวในการสัมภาษณ์กับ Lucky Block บาร์วิเคราะห์ถึงจุดแข็งของลิเวอร์พูลในยุคชล็อตว่าเมื่อคุณพูดถึงจุดแข็งของลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ มันคือแดนกลางแต่ก่อนมีเฮนเดอร์สัน มิลเนอร์ ฟาบินโย ตอนนี้เรามีเคอร์ติสโจน กราเวนเบิร์ตและโซโบสไล มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่พวกเขาก็ทำได้ดีเยี่ยมชล็อตไม่ได้เข้ามาเพื่อสร้างทีมใหม่ทั้งหมดแต่เขาปรับจูนวิธีการเล่นดึงศักยภาพของนักเตะออกมาและเสริมแทคติกใหม่ๆซึ่งนักเตะก็ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม นี่คือเหตุผลที่ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ